หัวหนึ่ง
นี่เด้
นั่นดีนั่นดีนั่นดี
โอ้หลายหัวหลายหัว
โอ้ย หลายหัวเด้น่ะลงจุ่มกันอยู่นั่น
เออใครตัวประจับนี่
เอ้ยปุ่นบอกใหญ่เพิ่นปุ่น
ปึบบึบ
เอ้ ยเอา
ใหญ่เถียบอยู่
รุ่นรุ่น
ปึ๊บ
โอ้ดังปวดเลย
มดนี่บ่นี่
ดึงขึ้น <laughs> ว่าต้องเอาดินออกมันจังค่อยใหญ่
ต้องเอาดินออก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกับสาวนางพาลุยคือเก่าจ้าพี่น้องวันนี้กับพาเขาโคกเขาป่าหากุดมันแซงจ้า มาดูมาชมเมืองค่ะพี่น้องพี่กาดเฮากับมาหมายเก่าหมายเดิมนี่แหละจ้าที่เฮามา มาได้สามสี่มือแล้วเนาะกลับมาลุ้นเมืองจ้าว่าเคี่ยมันสีย่างให้เฮาได้ขุดบ่เนาะจ้าไปน้ำกันเลยจ้ามาแล้วจ้าหัวแรกแหกหมานพี่น้อง สาวนางหมานมันหัวใหญ่แล้วจ้านี่ หัวแรกแหกหมานใหญ่ๆอ่ามันหมาน งามๆเลยจ้า อืม บาเกียพอกมันหัวใหญ่พี่น้อง
จะสิใหญ่ส่ำใดแต่เพิ่ง
อ่ะถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งรุ่นน้ำกัน ใหญ่ปานใด ขึ้นมาเบิ้ง
โอ้
โอ้เฝ้าดึงมันสิขาด <laughs> มันสิได้ขึ้นมาบ่เหมือด
มันใหญ่น้ำดินจังใด
เออ ใหญ่น้ำอีหยังเอาขึ้นมาเบิ้ง บ่ติงเลย
เออ
ดึงบ่ติงเลย้โอ้
โอ ยมันใหญ่น้ำดินดอกนี่
คือก้อนใหญ่โอ้ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
เออ
ใหญ่พอสมควร
โอ้ยหัวงามเนาะ
อ่า
ขาวสะอาด อืดหัวมันแม่พี่น้อง
พอสมควรอยู่
อืมได้ยังสี่จักตาหนึ่งเนาะ
โอ้นี่ก็สับบึง
อืม
พุ่นเดี๋ยว
พุ่น
มดดำเต็มอยู่
โอ้ไปไกลบ่ได้หมดเต็มเลย
อ่า
ห้างหมดแตก
อ่า
เออ
อืม หมดหมดหมดกัดคนเด้นี่กัดขั้นเด้
อืมอืม
อืมห้างหมดเลยเหรอนี่
ไปกุดห้างมันเสร็จแล้ว
อืมกับ
หัวมันก็ไปอยู่กับห้างหมดบัดนี้
มันก็อยู่น้ำ
หัวใหญ่ซ้ำนะ
<laughs>
<laughs> เออหัวมันใหญ่บ่เอาได้นี่
อืม
เอ้ยงัดดังปวดบ่แม่นขาดละติ
อืม
ดังปวดมานึงโอ
โอ้เอา
้
หมด
อ่ะ อ่ะพอหมดออกแนวสิมากัดคน
เออ
อ่ะ
เอา
อ่า
ไป
โอ้มันม
ปุ่นมันัเริ่มมาหาคนละ
น อ่ะอืม
นี่นี่เด้อนี่นี่เขี้ยมันนี่
ขาวขาว
นี่
เออนี่
มันลงกลางนี่
อืมเขาต้องขุดอ้อมเอา
เออลัดเอามานี่นี่มันโผล่ออกมานี่
อืมลงกลางเงาใหม่ใหญ่ด้วยพี่น้อง
นี่
เขาต้องขุดอ้อมๆเอา
ลัดออกมามันมาอยู่ข้างนอกนี่
เออลาดติงเพิ่นออกมานี่
อืม
ปาดหัวใหญ่อยู่เด้นี่บาเตีย เอางัด
พอประมาณพอประมาณ
เอางัดทั้งงัด
ฮึบ
โอ้ดังปวดเลย
หมดนี่บ่นี่
ดึงขึ้น <laughs> ว่าต้องเอาดินออกมันจังค่อยใหญ่
<laughs> ต้องเอาดินออก
<laughs> โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
นี่ ใหญ่อยู่
เออเอาเอา
เดี๋ยว ลัดเอาจนเห็นจนพอ
อ่า คุมอยู่คุมอยู่
เอาแย่ออกอีกไง
เออ
นี่ลัดเอาทั้งนอก
จังสี่นะแม่พี่น้องขาวขาวงามๆเลยจ้า พอท่านได้ไปใส่อยู่เท่านี้กำลังมาลงหมองนี่หมองแรกนี่ อยู่เลย วนหานี่ละ
เขี้ยหลายอยู่คุณ
เออเขี้ยเพิ่นสอนกันอยู่แซวโอ้นั่นนั่นเขี้ยหนึ่งนั่น
สองนั่น
โอ้ยใหญ่อยู่นั่นเออสิได้ขุดอีกหลายอยู่
หลายหยกอยู่
อ่า
แต่ขามุดอยู่
ใส่มัน
นี่
โอ้ได้หลายหัวแท้
เออ ขามุดเข้ามา
เออคุ้มค่าอยู่ นอนขุดเอาบ่
โอ้ แม่น
<laughs> นอน
สับก็มี
นอนขุดเอาพี่น้องเบิ่ง
เอานี่
ก็สิได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ขามุดขามุด
อืม
อึบอึบ
ลำบากคักนี่เห็นบ่นี่
เออ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนหามันยังอีกเขี้ยนี่ได้สอง
ซื้อกินกะอย่าว่าเพิ่นขายแพงเด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นผุนหายากคัก
ยาก
นอนขุดเอาพี่น้องมันอยู่ใต้อุ้มไม้นี่เห็นบ่นี่
เบิ่งจากแต่สภาพคนขุด
เบิ่งสภาพคนขุดเอาโลด
เนี่ยสภาพเพียงแต่
เอออย่าสว่าแพงต่อซื้อกินโลด
ยากอยู่
อย่ามาหาเถอะพี่น้องมันลำบาก <laughs> ซื้อกินเอาโลดสิเอาหัวใหญ่บันไดก็ได้เลือกซื้อเอา คนขุดนี่ตีเลือกบ่ได้
ขุดลูกเดียว
แมนเข้าไปใกล้บ่ได้เด้อพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะท้ายระยะไกลเอาเดี๋ยวให้บ่าวเตี้ยออกมาให้เบิ่ง
เบิ่งแต่คนกับพ่อนี่
เบิ่งแต่คนก็ได้นอนขุดอู้
ฮึบ อึบเออ
มา
อู้ปลายขาดหน่อยนึง
อู้ยได้มาบ่หมด
ขาดหน่อยนึงน่ะนะ
ได้มาบ่หมดโอ
มันมัน้เข้าไปในเอาทำนั่นก็เอาละ
ย ปลายขาดไปหน่อยหนึ่งพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังค่ะงามอยู่
หมดแล้วบัดนี้
อืม
มันถอยออก่
นี มาเบิ่งผลงานของเคียนี่บัดนี้พี่น้องนี่เคียเดียวเด้อนี่
สามสี่หัว
อ่าน ขุดไปขุดมาหมานเราเด้อพี่น้อง
เพิ่งหัวหน่อย หัวใหญ่บ่ทันเห็นสาวออกเลยอุ้ยนี่ก็หัวคือกัน
<laughs> หัวซ้ำนี่ล่ะแสบเหนียวดี
สาวไปเรื่อยดินี่ ไม่เห็นเครียดหรอกเห็นแต่อุ้มอุ่ยอยู่ทั้งเทิงนั่น อุ้ย
กิ่งกิ่งน้ำออมออกมา
เบิ้งมองขุดปุ่น
ปุ่น
ห้อยขุดมาก
หมางพูนไปนะ
มากพูดมาเลย
<laughs> หมางพูนมาเลยเสียพลังงานไปหลาย นั่นนั่นเด้ว่าแม่นลงหัวแล้วมัน
มันขาดออก
เขาไปทายไก่กับบ่ได้ดอกพี่น้อง
นั่น
มีแต่หนาม
สาวเอาสาวเอา
อืมสาวเอา
สาวพูดเอา
เออนี่มันเป็นพ่น นั่นนั่นนั่นหัว
มาแต่ใส่
แล้วปุ่นละเคี้ยหน่อยเขาเคี้ยมันหลายปุ่น เคี้ยหลายเด้พี่น้องปุ่น
เยอะหลายถึงคุณ
เบิ่งอยู่เทิงโพนปุ่นมีแต่เคี้ยมันเด้จ้าปุ่น ปุ่น
พูดเหมือนพ่นนี่จะได้เอาสิบ่ลา
อืมปุ่นแล้ว
ถูก
สิได้ขุดเมิดโพนนี่ล่ะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นลงไสแน่ เคี้ยหลายปุ่น มีแต่เคี้ยมันเลยเด้อพี่น้อง
นำไปนำไปเรื่อยๆ
ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะเคี้ยมัน ปุ่นน่ะ
กำลังแทงลงหัว
อืม
กำลังงามๆมันลูกจากเคียนี่ดิมันลูกจากเคียนี่นะ
นั่นไปได้ติ๊กใหญ่ๆน่ะ
ลูกจากติ่งไง
อ่า
นี่
ขาดออกแล้วพี่น้อง
ขาดออกจังสิ
ดึงติ้งขาดออกลงหัวได้นั่น
นี่
นั่น
ที่น้อยสิใหญ่
เบิ่ง สิหัวใหญ่บ่รุ่นเบิ่ง
คือว่าบ่ค่อยแก่ปานใดว่ะยันหัวบ่ใหญ่
อืม
เพื่อไปก่อน
<laughs>
หามันใหญ่
ขุดหลุมใหญ่ๆไว้
อ
เอือ
อบึบ
เอา
ใหญ่เถียบอยู่
รุ่นรุ่น <laughs>
แจ๋ดินออกเหลืออยู่ซ้ำ
รุ่นให้ก็ซื้อเลข <laughs> รุ่นคักรุ่นแน่รุ่นหัวมันเอ้ย
อ้าว ใหญ่เติบ
ว่าท่านเหมือดได้จ่ายแค่นี้
อยู่อยู่
อ่า
นั่งไปอยู่
นำไปเรื่อยๆติ้งนี่ดึงบ่ขึ้นแล้วพี่น้องคือสิลงหัวเลย
นี่เด้
นั่นดีนั่นดีนั่นดี
โอ้หลายหัวหลายหัว
โอ้ย หลายหัวเด้น่ะลงจุ่มกันอยู่นั่น
เออ
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งสิได้จักหัว
นี่
นี่
อีกนี่
เอ้ย
ตัวนี้คือสิใหญ่ว่ะ
นั่นนั่นติ้งใหญ่ปานนี่
อืมตัดทิ้งออกก่อน
อืม อืม
อันนี้ว่าเคลียร์ถืออยู่นี่ใครตัวบสับนี่
เอ้ยปุ่นบักใหญ่เพิ่นปุ่น
ซ้ำๆกันหั่นละ
อืม อืม
อืม
เอ้ย
งามครับ
งามงามงาม
อ้าวตุ้ม
เอ้ยเต็มกำมือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ยังอีกยังอีกยังอีก
โอ้ย
มีอีกนี่
นั่น มีอีก
นี่ก็มีอีกนี่
นั่น
โอ้
อู้หลายหัว
หนึ่งสองสี่
สี่หัวเลยหมองเดียว
สามสี่สี่หัว
มีแต่ใหญ่ๆเลย
นี
นั่นมาอีกเรื่อยๆอ่ะ
่
โอ้เครื่องโล่แล้วพี่น้อง
เอา <laughs> ยิงเดียว
<laughs> เครื่องโล่แล้ว
ว่าเป็นหัวสับปั๊บ
<laughs>
เอา
พ่อสับก็ว่าเห็นหัวเนาะ
เออ เป็นหัวอยู่คนนะ ว่าแต่ว่าถ่วงว่าเป็นหัวอยู่สับปั๊บ
<laughs> สับปั๊บโดดดิ
เออแม่นมากเดี๋ยวนั่งดีๆกัน
ขุดอยู่ในถ้ำเลยพี่น้อง
เออเขามาในเสียงแดด
อืม
เนาะ
ก็ดีจ้ะอยู่ในหุม
เก้าคือไม่
ฮึเพิ่นน่ะไม่แล้วนั่น
ไม่ตัวนี้ สองหัวเลยนี่ พูดน่ะ โอ้บ่เห็นเด้อนี่เด้อติงมาแต่ทางไหนเนาะ
บ่เหลือเลยติมุนหมดบ่
ยังอยู่ น้อยๆ
<laughs> เอ้ยเนาะ
<laughs> นั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
บ่สับก็บ่เห็นเนาะ
ก็คุดซาวไปเนาะ
โอ้ ยเนาะ
แต่ว่าสีหัวสีใหญ่ปานใด
อืม
นี่เห็นแล้วนั่นหัวนึง นี่เพิ่งหัวนี่
อืมเอาอยู่บ่เลิกตัวนี้
ตัวนี้อยู่บนเลือกเดียวนี่ แต่ว่าฝุ่นฝุ่นตัวฝุ่นอยู่เลย
โอ้ตัวผุนอยู่น้ำเหงาใหม่ผุน
เห็นขาดออกสองสองอันดิ โอ้อันนึงน้อย นี่ ที่ได้ดีแล้วนี่
อืม เออ
พอสมควรอยู่
อืม
เอาเอาวะนี่
อืม อืม
นี่
เอามามันเหลือมันอยู่มันต้องไง
อืม
อุ้ยพี่น้องเลย
มันปนกันอยู่กับหัวเก่า
เบาเปียสับแหม่ อุ้ยสับหัวใหญ่สับ
อืมเอา
อืม อืม
เอา
อืม
มันก็ปนกันอยู่นี่ก็หัวเก่าสองสามหัว
อืม
นี่หัวเก่ากับบักใหญ่เลยนี่
อืมอืมหัวเก่ากัน
อืม พี่
หัวเก่าหัวใหม่ก็อยู่น้ำกัน
อืม
<laughs>
ผมว่ามันเกิด
คำหนึ่ง
คำหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวหัวอีกแล้วนั่นนั่นนั่น
สิ เคลียร์ทางตัวนี้บัดนี้
หลุดออกมาแล้ว
สิเคลียร์ตัวนี้บัดนี้ไปสับเอาจุดตัวทึ่ง
สับเอาตัวนั้น
โอ้ย
เอาตัวนี้เด้อไปสับตัวนั้น
เอ้ยเลยบ่เห็นตัวฝุ่น
<laughs>
เอ้ยหัวใหญ่
อืมพูดพูดพูดหัวคุณน้ำ
นี่ สองหัวเด้อนี่นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง
อืม อืม
เอาหัวนี้ก่อน ฮึบ
ตึ๊บมาหัวคุณมา อืม
บึบ อ้าวสองหัว
อืม
หึ ง่ายอยู่ตัวนี้
อืมลงลึกกระโดด
เออ นั่น
อืม กองไว้ ขุดกองไว้กองไว้
ขุดกองไว้คือมันสำปะหลัง
<laughs> โอ้
โอ้ได้หลายตัวนี่
โอ้
เบิ่งเด้อนี่
แดดก็ได้แล้วนะ
เดือดก็มาแล้ว
อืม แดดก็เริ่มมาแล้ว
อ่ะหัวงาม
เด็กโค้งอ้วยแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วกำลังกัดถอยแล้ว
<laughs> มีหยังก็กินเบิดแล้ว
<laughs> กำลังสปอนเซอร์ก็หมดแล้ว
ได้ก็กินเบิดแล้วไหม ใหญ่น้ำพุ่น
<laughs> นี่ ออกมาแล้ว ของไง
อ้าว
โอ้
รับหัวหน่อยได้หัวใหญ่ใครอยู่
เออแตกกัน นั่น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 อีกหัวหนึ่ง
อีกอีกอีก
เออมา
นี่
เป็นเพื่อนกัน
เอา
โอ
ไม่ต้องแกะออก
้มาอีกแล้ว
ไม่ต้องแกะออก
ไปบ้านทั้งสี่ได้บ่
เออ
โอ้สั่งกิโลเลยเนาะ
อืม
<laughs> เออ ปุ่นน่ะพี่น้อง
ใหญ่บ่
หัวใหญ่อยู่น่ะ เอาออกบ่ทันหมด
ฮะเอาออกให้
อ่ะเอาออกเบิ่ง
เอา
มือเดียวเนาะบ่ถนัด อืม เอ้ย นั่นตัว งามงาม จ้ามาเบิ่งผลงานของสาวนางพี่น้อง ผลงานการขุดมันของเฮามื้อนี้ สุดยอดความหมานเลยจ้าเกือบเต็มตาพี่น้อง หัวงามๆเลย ถือว่าได้มาหมานอยู่ค่ะมื้อนี้ทั้งหมานทั้งเมื่อยจ้ามื้อนี้ <laughs> อ่าก็รอลุ้นเบิ่งเด้อค่ะว่ามื้ออื่นสาวนางสิพาพี่พาน้องเฮาไปหมายใดเนาะ แต่คิดว่าสิมาหมายเก่านี่ล่ะพอได้เล่มอยู่ จ้าสำหรับคลิปนี้สาวนางก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางลาพี่และน้องก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า